สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Mimic Chapter หนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะ ผมก็จะมีกระดานเนาะกระดานอยู่ฝั่งซ้ายบนผมจะใครเป็นคนร้องกรี๊ดหรืออุทานอะไรนะ ก็จะมีขึ้นเลยนะ ก็จะได้ดูว่าใครกรี๊ดบ่อย <laughs> ก็
อืม
เดี๋ยวผมอยู่ในเกมแล้วผมอยู่ในเกมเฮ้ยมืดมาเดี๋ยว นี่อะไรอะประตูปะ
อะไร
ผมมีหลอด stamina อยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม
โอ้
เอ่อ ประตูล็อก เอ่อ เหมือนมันเป็นประตูทางเข้าของยิมประมาณนั้น เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกระดึบกระดึบไป โห โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้รอยเลือด
กินเลือดเถอะ
เมนมา
เลือดเฟกเลือดเฟกอย่าไปกลัว
น่าจะทิ้งร้างมานานครับท่านผู้ชม
เลือดเฟกอย่าไปกลัว
กลัวไม่มี
กลัวอย่าไปกลัวแค่นี้ท่านผู้ชม
ทำไมมันเป็นข้างเดียวกันน่ะ
เออจริงด้วยเออนิ้วโป้งข้างเดียวกันเลยดูดิ ชอบเนี่ยนิ้วโป้งข้างเดียวกันเฉย แต่ไม่น่าหมดแล้ว อะไรขีดขีดขีดอะไรเนี่ย
ตกใจ
เฮ้ยเปิดได้
ปิดเอ้ย
โอ้ยตลกพี่วันอะไรพี่วันอะไรมาเฉยเลยท่านผู้ชม
อะไร เอ้ยโอ้
มิวมิวเป็นไรมิวเป็นไร
โหไม่เป็นไร มิวผีเข้า
นี่มัน
มิวผีเข้า
โหเดี๋ยวรูปรูปนี้น่าจะไม่ค่อยประสงค์ดีเท่าไหร่ไปดูอ่ะ
รูปอะไร อ่าไผ่ไม่น่ามองเลย
<laughs>
กุญแจล่ะ
กุญแจเหรอ เฮ้ยเจอกุญแจแล้ว
ตกใจมิวมึงเดินเข้าหน้ากูเลย
ยิ่งตกใจ เปิดประตูดิ เฮ้ย เปิดได้
ผี
น้ำมันต้นซากุระป่ะ
โอ้ต้นซากุระ
ต้นซากุระ
ต้นแอปเปิ้ล
ต้นแอปเปิ้ล
บอกว่าต้นแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ผีผีคอยาวไอ้ผีตัวยาว งูปะเนี่ยงู
เออขอไม่มอง ขอไม่มอง
คนผสมงู
อ๋อไอตัวไอไอคนขายาว
โอ
ชีไลท์ทูมิมิ
้ อะไร
ใครร้องไห้
ร้องไห้แหบ
กี่อะไรอุ้ยอะไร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 ไปแล้วไปแล้วบาย
ใครร้องไห้
อื
ออกมา
ม
ไม่มี
กัดจอกผีเป็นหมา
<laughs> มิวรู้กับด่าผีแล้ว
ปากดี
<laughs>
ก็หยิบตกใจเลย
โอ้โห บรรยากาศน่าเข้ามากท่านผู้ชม สนิมเพียบ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร นี่เหมือนเป็น ถูกลกเฮ้ยกระเป๋าสวย
มาดูของเร็วนี่คุณแจคุณแจ
ว้าวอะไรนั่นน่ะ
ผี
เปรตเปรต
ผี เจ๊ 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 รีบไปดีกว่าเดี๋ยวผีตาม ไม่ใช่จู่ๆผีวิ่งมาเฉย
ฮ่าอย่าพูดให้น่ากลัวสิ
<laughs>
เฮ้ย
นี่ เปิดได้ปะมันเปิดได้ด้วยอะ
วาบวาบวาบแล้ววาบวาบแล้ว
ท่านผู้ชม ผมเปิดประตูแล้วผมตกแมปคืออะไร ผมไม่เข้าใจ เปิดประตูแล้วตกแมปแล้วก็โดนผีหลอก
ฮะ
ผมไม่เข้าใจ
โดนผีหลอก
นี่เมื่อกี้ประตูนี้ผมบั๊ก
อุโมงค์น้ำเหรอ
เข้าไปด้วย
ไม่ชิดไม่ชิดตกใจไม่รู้ล่วงมาจากฟ้าเลยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
ตายตายแล้ว
นี่นี่นี่
คุณชิดตกใจไผ่คุณชิดตกใจไผ่
โอเค
ปีก็กว้าง
ท่านผู้ชม อะไร อะไรตรงนั้นอ่ะ เป็นเสาปะ
เสาสีแดงเสาไฟอ่ะ
ไม่มันเป็ดไม่ใช่หรอเป็ดเป็ดห่วงยาง
เออ รูปปั้นเออเป็ดเป็ด
เออยางเป็ดอ่ะไหนไหนขอดูห่วงยางหน่อย
ไม่หรือเตียงเมื่อกี้ปะ
อีเจรับได้
เสียง เสียงที่มันทำให้ตกใจทำไมมันดูช้าจังเลย
เฮ้ย อะไร
ประตูแดง ประตูแดงเฮ้ยผมกระดึบอยู่ได้เนี่ย
เฮ้ยรอด้วยดิ
stamina หมด แล้วผมมาเมืองจีนสักที่หนึ่งครับ เมือง เอ้ย ญี่ปุ่นดิ ญี่ปุ่นปะ หรือเกาหลี นี่น่า น่า น่าจะญี่ปุ่นนะ มีดูจากประเพณีหลายๆอย่างแล้ว ก็เป็นทางยาวท่านผู้ชม ผมจะไม่ค่อยตัดนะท่านผู้ชม เพราะว่าจะได้แบบได้รับบรรยากาศที่ดีที่สุดนะ อรรถรสในการรับชม โอ้หน้าต่างนี่นี่ไฟเปิดป่ะเหมือนไฟมันยังติดอยู่นะด้านใน ด้านด้านด้านหน้ามีอะไรอ่ะ อีกอีกแสงดี แสงกับแสง แสงที่
ไอ้
อีกแบบมึง
ที่ ไอ้สัส
โดน โดนหมด อีกเป็นไร
ไม่เอาแล้ว
กี้นี่ก็กลัวแล้วล่ะ กลัวแล้วล่ะอีก
เฮ้ย
ประตูเปิด เมื่อเมื่อกี้ประตูมันไม่มีใครไปเปิดไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้ใครไปกดประตูปะ
เอาไป ไม่มี
ประตูเปิดเองเฉย
นี่เลย
อันนี้
นำไปเลยไผ่
ทางนี้ครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่คีย์กุญแจ แล้วนี่ก็ทางออก
ไม่รู้ว่ามึงตายแน่ๆ
พูดเป็นลาง พูดเป็นลาง
ปากไม่ดีเฮ้ยกูเจอกูเจอกุญแจอะ
ไหนไหน ทางนี้ปะ
เอาด้วยดิ
นี่ไงสุดทางจริงด้วยท่านผู้ชม
เอ้ยมารับมารับหน่อยมารับมารับดี
นี่เจอกุญแจแล้วท่านผู้ชม
มารับดี เฮล
อีกถึงกับกลัวท่านผู้ชมตอนนี้
มารับดี เฮลมารับด
อีกหลงีทาง เดี๋ยวขอเก็บ stamina ก่อนตอนนี้
เฮลมารับหน่อย มารับหน่อย
ต้องมารับ
โอ้มาแล้ว
อีกมาอีกมา
ตายไอ้เบคอนโง่
<laughs> อยากกินก็แล้วกันอยากกินก็แล้วกัน
เดินไปทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางตัน
เออ
เฮ้ยสวย
คือคิด
ภาพ
ตกใจ
สวยที่สวยตรงไหน
รูปภาพดูดี นี่มันวนปะหลงอ่ะ คุณผู้ชม ผมหลงอ่ะ
เอาตายหลง
ตามมาอีกตามมา
เราด้วยเราด้วย
เฮ้ยทางออกเฮ้ยทางออกตรงนี้เลยตรงนี้ทางออก
เดี๋ยว จริงเหรอ แต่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 ผีมันเฝ้านะ ผีมันเฝ้าทางออก
เออ เออ
ทางนี้ก็ได้นะผู้ชม
เออ
ผีมันเฝ้าทางออกอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
บัก
เออ
ผีบั๊ก
บักพีพีบัก
ผีบั๊กผีเดินไม่ได้
เออมึงไง
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ผีบั๊กคุณผู้ชม เจ๊เจ๊
อีเจโง่ไอ้สาย
<laughs> ผีบั๊กโอ้โห easy ท่านผู้ชมผีบั๊กเฉย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต่อจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมจะตัดเป็น อี พี ไปเนาะอันนี้ก็เป็น chapter หนึ่งตอนที่ หนึ่งนะครับ
สอง
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งอ่ะ
เออ นะก็
อ๋อจ้ะ
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วเจอกัน
ไอ้นี่อยู่
ไหนไหน สวย มีคีย์การ์ดสวยเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว โอ้
เปิดมา
ไม่เคยได้สีขาวครับ คลิกได้ไหมคลิกได้ไหม
Nope.
ผมไม่เคยได้สีขาวครับ